น้องจ๋าถึงพ่อใหญ่จน แต่ว่าพ่อใหญ่ก็ดูแลวิไลมาตั้งแปดปีพุ่นนะคะพี่น้องคะจะแต่งหรือบ่แต่งจะมีทะเบียนสมรสหรือบ่มีทะเบียนสมรสแต่พ่อใหญ่ก็บอกกับวิไลว่าพ่อใหญ่ก็จะดูแลวิไลไปกันจนวันเฒ่าไปนำกันพุ่นละจ้า สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้โผสุขคนค่ะพี่น้องค่ะ อันข้างบนทำไมถึงมีไฟ แล้วทำไมมันถึงมืดอืดตื้อเนาะพี่น้องคะฝนตกค่ะพี่น้องคะเช้านี้ฝนตก เช้าวันจันทร์ที่หนึ่งนี่เจ้าพี่น้องจ้า <laughs> ฝนตกป่านนี้ก็เอ่อวิไลที่แรกวิไลกันนะเฮ็ดจังไดเนาะคือสิบ่อ่าคือสิผ่านไปจักมื้อหนึ่งบ่ลงคลิป คือวิไลอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วเรียบแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะวิไลกับอืมฝนตกเฮ็ดจังไดเนาะคือสิอ่าบ่ฮู้จักคำสินั่นถ้าฝนหยุดก็บ่วิไลก็เลยตัดสินใจอ่ามานั่งเว้าเม้าม้อยกับพี่น้องเนาะพี่น้องจ๋าฝรั่งรวยฝรั่งจนทุกคนทุกคนที่ดิ้นรนไปหาฝรั่งหรือว่าทุกคนที่ขนขวายไปหาฝรั่งฝรั่งรวยฝรั่งจนมันออกเดินไปซื้อในตลาดนัดเหมือนเราเลือกที่จะซื้อปลาตัวเล็กเลือกที่จะซื้อปลาตัวใหญ่มันเลือกไม่ได้เราเลือกซื้อของในตลาดเราเลือกได้เนาะแต่ว่าเราเลือกคนที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกับเราเราเราเลือกคนที่เราโอเคเราเลือกคนที่เราคิดว่าตัวเขาหรือตัวเราใจเขาใจเรามันประสานไปด้วยกันมันรักกันมันชอบกันคนที่บอกว่าความรักกินไม่ได้ใครว่าความรักกินไม่ได้ถ้าคุณไม่รักใครสักคนถ้าคุณไม่ชอบใครสักคนคุณจะไปจึกกระดือกับเขาไหมคะเขาบอกว่าอายุปูนนี้ไปหาความรักหาไม่ได้อายุปูนนี้เธอต้องไปหาฝรั่งรวยๆเธอต้องไปหาฝรั่งรวยและสามารถดูแลตัวเธอเองได้พี่น้องคะถ้าคุณถ้าคุณไม่รักไม่ชอบคุณจะนอนกับเขาไหมคะแม่นบ่พี่น้องขอไปแล้วได้เงินถึงเวลาเสร็จสับกลับแล้วได้เงินนั่นคือใช่เราเอาเงินเราไม่ได้เอาตัวเขาแม่นบออ่ะขอบคุณค่ะอ่าวิไลขอบคุณหลายๆวิไลขอบคุณที่อ่ คลิกเข้ามาชมแล้วก็ ให้คำแนะนำกับวิไลและอีกอย่างหนึ่งวิไลก็ขอขอบคุณที่ว่า ในในช่องของชาว YouTube ในช่องของชาว YouTube มีมากมายหลากหลายสตอรี่มากมายหลากหลายเหตุการณ์มากมายหลากหลายเรื่องราวที่เขาเอามาเล่าเอามาแชร์เอามา อ่า ออกสื่อในในสังคมโซโซโซเชียล <laughs> โซเชียล แล้วทีนี้ มันมีมากมายหลายคลิปมันมีเป็นหมื่นเป็นล้านล้านคลิปที่จะให้ที่จะให้คนดู เนาะค่ะพี่น้องค่ะที่จะให้ดูที่จะให้เข้ามาดูแล้วเข้ามาให้กำลังใจก็ขอขอบคุณค่ะที่อุตส่าห์เลือกที่ดูคลิปของวิไลเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะอายุขนาดนี้ แล้วเรื่องความรักนำมันเลยไปแล้ว ขอลองนะพี่น้องจ๋า ถ้าไม่รักไม่ชอบ มันจะอยู่ด้วยกันได้หรือคะ ถ้าคิดเอาแต่ฝ่ายเดียวว่าคิดสรรหาฝรั่งคิดสรรหาฝรั่งคิดไปเสาะหาฝรั่งอุ้ยไอ้นี่จนกูไม่เอาอุ้ยไอ้นี่รวยกูเอาแต่ถามว่าคนรวยๆน่ะถ้าเขามาเอาเขาจะมามองเราไหมคะ แม่นบ่ค่ะพี่น้องคะเขาจะมามองเราไหมเขาจะมาดูเราไหมอย่างคนที่ทำธุรกิจอย่างคนที่เป็นเสียรู้ๆเลือหลาเนี่ยเขาจะมามองเราไหมดวงแต่ละคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะพี่น้องคะ ดวงแต่ละคนวาสนาแต่ละคนไม่เหมือนกันวิไลย้ำแล้วย้ำอีกวิไลพูดแล้วพูดอีกว่า เราเห็นช้างขี้เราอย่าไปขี้ตามช้าง เราสร้างบุญของเรามาเท่านี้เราสร้างกรรมของเรามาเท่านี้เราได้เท่านี้เราอยู่เท่านี้เราพอใจในสิ่งที่เรามีเราพอใจในสิ่งที่เราได้ ไม่ใช่ว่าเออ ถ้ามันซื้อได้เหมือนเราเลือกซื้อปลาในตลาดก็จะเลือกเอาอยู่หรอกค่ะแต่ที่เรามีเนี่ยเราไม่รู้แต่ตอนที่เราคบเขาน่ะเราไม่ไปสอบไปถามเราคุณมีเงินเท่าไหร่คุณมีอ่าบ้านกี่หลังคุณมีรถกี่คันคุณมีทรัพย์สินเท่าไหร่โอเคคุณตกลงรวยฉันถึงเอาคุณแต่ถามเขาที่ว่าคนที่เขารวยอ่ะเขาจะมาเอาเราไหม ฝรั่งกับคนไทยมันก็เหมือนกันล่ะค่ะฝรั่งกับคนไทยมันก็เหมือนกันมันก็ไม่ได้แตกต่างกันทุกคนเขาก็ทำมาหากินทุกเขาทุกคนเขาก็ต่างดิ้นรนขวนขวายหาอยู่หากินเหมือนกันถ้าเรามองแบบในจุดตรงนั้นที่ว่ามองหาฝรั่งแล้วเพื่อที่จะไปเอาแต่ความสุขสบายอย่างเดียวนะมันไม่ใช่เราต้องคิดถึงว่าการไปอยู่ร่วมกันการไปใช้ชีวิตร่วมกันมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้าน นี่นะคำพังเพยเขาว่าอย่างนี้เนาะพี่น้องคะ <laughs> วิไลบริ <laughs> โอ้ยเหลี่ยมตา วิไลบ่ได้ศูนย์เด้ค่ะวิไลเว้าซื่อๆวิไลเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะวิไลเว้าใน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 แง่ที่แบบว่าเป็นหยังจังไปคิดจังซั้นเป็นหยังจังไปคิดแต่แนวนั้นอ่าเว้าในประเด็นของพี่ที่เพิ่นให้คอมเมนต์มาเนาะของเพิ่นคอมเมนต์มาว่าฟังเรื่องราวของเธอแล้วพี่ก็ว่ามันตลกดีนะว่าซั่นว่าพี่ว่ามันตลกว่ะเนาะคือเพิ่นว่าฟังเรื่องราวของเธอแล้วพี่ว่าตลกว่ะพี่ก็มีผัวฝรั่งนะแต่ทุกเรื่องราวเมียฝรั่งมีสุขมีทุกข์เป็นเรื่องธรรมดานี่ยังดีนะที่พูดในแง่ดีว่าแต่ทุกเรื่องราวเมียฝรั่งมีสุขมีทุกข์เป็นเรื่องธรรมดานี่ยกข้อดีให้ข้อนี้นะแต่เธอนะแต่เธอนี่นะเราเห็นว่าผู้ชายเขายังมีพันธะและจนด้วยให้เขามาหาเธอน่ะดีแล้วการดูคลิปเดียวแล้วจะมาสรุปกับคนใน YouTube มันไม่ใช่นะคะพี่ๆขา <laughs> ไม่ใช่ว่าดูคลิปเดียวแล้วฟังคลิปเดียวแล้วมาแล้วแล้วมาลงมติแล้วมาลงความเห็นแบบในในแง่คือคนเราร้อยหมื่นร้อยพันล้านคนในประเทศเนาะพี่น้องค่ะมันไปมันไปมันไปเอ่ออีหยังล่ะมันไปบังคับความคิดเขาบ่ได้แล้วแต่เขาสิคิดแล้วแต่เขาสิว่าแม่นบ่พี่น้องเนาะสำหรับตัววิไลนี่บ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 ่ได้บ่ได้ซีเรียสเนาะจ้ะเนาะแต่วิไลอยากจะบอกเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง <laughs> อีกอย่างหนึ่งนะแต่วิไลก็ขอบคุณเด้อค่ะที่เขามาเป็นกำลังใจให้วิไลแล้วก็ขอบคุณหลายๆที่เขาว่ามีหลายๆคลิปมากมายของคนชาว YouTube แต่ว่าเพิ่นก็ยังเลือกที่สิเข้ามาเบิ่งแล้วก็เข้ามาติชมวิไลวิไลก็ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆถึงพ่อใหญ่จนวิไลก็ยังอ่าก็ยังอ่าโอเคกับพ่อใหญ่อยู่คือเก่าล่ะจ้ะที่เพิ่นว่าความรักมันกินไม่ได้ว่าซั่นว่าเราวิไลก็ตอบเพิ่นไปว่าเนาะขอบคุณค่ะขอบคุณกำลังใจที่มอบให้เนาะจ้ะเนาะแล้วเพิ่นก็เขียนมาว่าและพี่จะบอกอะไรให้ฟังนะเราอายุขนาดนี้แล้วเรื่องความรักนั้นมันเลยไปแล้วว่าซั่นว่าตอนนี้เราต้องมองหาผู้ชายที่จะมาดูแลเราตอนยามแก่ยามเฒ่าหาผู้ชายที่ไม่มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่ายเพราะมันสำคัญที่สุดคุณพี่คะถ้าถามว่าใช่คุณพี่พูดมามันก็ถูกนะคะวิไลก็ขอตอบว่าคุณพี่พูดมามันก็ถูกแต่ให้ถามหน่อยพี่มีผัวฝรั่งเด้อค่ะพี่ก็มีผัวฝรั่งคือกันทำไมพี่ทำไมพี่ไม่คิดล่ะคะพี่ไม่คิดล่ะคะเพราะว่าถ้าพี่บอกพี่มีผัวฝรั่งแล้วพี่อยู่กับฝรั่งมานานพี่น่าจะรู้ธรรมเนียมของฝรั่งว่าการถึงว่าเขาจะไม่อยากเขาก็สามารถไปมีคนใหม่ได้ถึงว่าเขาแล้วแล้วถึงมาละคำมา เราเห็นว่าผู้ชายเขายังมีพันธะและจนด้วย คุณพี่คะคนเก็บขยะเมืองนอกน่ะสามารถมา holiday เมืองไทยได้แต่ถามว่าคนเก็บขยะเมืองไทยไป holiday เมืองนอกได้ไหมคะ มันกับบ่ได้แม่นบ่พี่น้องคะ มันกับบ่ได้มันกับบ่แม่น เราอย่ามาดูคนตรงนี้เนาะพี่น้องคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งวิไลกับบ่ได้วิไลกับบ่ได้ซีเรียสวิไลอยากจะตอบวิไลวิไลแค่อยากจะวิไลก็ตอบเพิ่นไปค่ะพี่ๆเขาไปเบิ่งในอ่าคอมเมนต์ใดเนาะค่ะเนาะวิไลก็ตอบเพิ่นเขาไปแล้วถึงบอกว่าฝรั่งรวยฝรั่งจนจะรวยหรือจนถ้าเราอยู่ด้วยกันเรามีความสุขเนาะพี่น้องเนาะเราอยู่เราไม่ได้อยู่เพื่อทุกคนใช่มันอยู่เพื่อเงินเงินคือเงินเงินเงินบันดาลสุขให้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ถ้ามีเงินคุณมีเงินแล้วคุณอยู่เหมือนกับคุณ คุณอยู่ใต้ใต้บังคับเขาหรือว่าคุณอยู่เขาเขาให้ ไม่รู้เนาะพี่น้องค่ะวิไลก็บอกบ่ถูกวิไลก็บอกบ่ถูกจากความคิดความความคิดไผความคิดมันความคิดใครความคิดมันหรือว่าทัศนคติของใครก็ของมัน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 ให้กันไม่ได้หรือมันบอกกันไม่ได้แล้วแต่แล้วแต่คนแล้วแต่คนแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนเนาะพี่น้องค่ะวิไลกับ เป็นก็มีซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะฝนมันตกฟ้ามันเหลี่ยมวิไลกับ <laughs> ผู้จะกำสิว่าผู้จะกำสิว่าขอบคุณพี่น้องปองไปนะคะขอบคุณกำลังใจทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าถึงพ่อใหญ่จนแต่ว่าพ่อใหญ่ก็ดูแลวิไลมาตั้งแปดปีพุ่นนะคะพี่น้องคะจะแต่งหรือบ่แต่งจะมีทะเบียนสมรสหรือบ่มีทะเบียนสมรสแต่พ่อใหญ่ก็บอกกับวิไลว่าพ่อใหญ่ก็จะดูแลวิไลไปกันจนวันเฒ่าไปน้ำกันพุ่นละจ้า กล่าวคลิปนี้มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องปองไปสู้ผู้สุขคนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้วิไลนะจ๊ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะพี่น้องขอบคุณค่ะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmare.